รู้หรือไม่ kante เคยปกคลุมพื้นที่โลกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็นโกโล kante อดีตกองกลางเชลซี ปฏิเสธกระแสข่าวว่าตัวเขานั้นเคยปกคลุมพื้นที่โลกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม kante บอกแค่ว่ามันเป็นแค่มุกตลกที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลเท่านั้น อดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด จุดเด่นของเขาอยู่ที่ความขยัน และวิ่งไม่มีหมดตลอด เก้าสิบ นาที มันจนถึงขนาดที่ว่ามีแฟนบอลสร้างบัญชี kante เฟสใน Twitter หรือ X ในปัจจุบัน พร้อมเขียนยกย่องว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โลกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ ส่วนอีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกปกคลุมไปด้วย kante ข้อความดังกล่าวถูกแฟนบอลมากมายแชร์ต่ออย่างแพร่หลาย จนกลายเป็นเทรนด์ใหม่ไม่แพ้สลาตันเฟสของสลาตันอิบราฮิโมวิชเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ผมมีความสุขมากกับผลงานของตัวเอง ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นี้ มันคือเรื่องจริงกับการได้รับเสียงยกย่องมากมาย มันทำให้ผมปลื้มใจจริงๆ แต่ผมพยายามไม่ปล่อยให้มันมีผลต่อตัวเอง สิ่งสำคัญคือการจบฤดูกาลด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม เพื่อร่วมทีมเชลซีบอกผมเกี่ยวกับ kante เฟส ซึ่งมันเป็นแค่มุกตลกแน่นอนว่าผมไม่ได้ปกคลุมพื้นที่โลก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่แฟนบอลพูดถึง